สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำรีโมท Mazda 2 นะครับ รีโมท Smart Key กดปุ่มสตาร์ทนะครับ รีโมทตัวนี้เราทำการโปรแกรมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบรีโมทดูนะครับ ตัวนี้ตัวเดิมของลูกค้าครับ ล็อก ปลดล็อกครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ล็อก ปลดล็อก ระบบรีโมทใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามา test ตัว Smart Key ข้างประตูดูครับ ล็อก ปลดล็อกครับ test ระบบกดปุ่มสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ตัวนี้ตัวเดิมลูกค้าวางไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ตัวใหม่ครับ เข้ามาในรถ วางไว้นะครับ กดปุ่มสตาร์ทครับ รถสตาร์ทติดครับ เดี๋ยวเรามา test ตัวเดิมของลูกค้าดูครับ ตัวใหม่วางไว้ข้างบนนะครับ อันนี้ตัวเดิมของลูกค้าครับ กดปุ่มสตาร์ทครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดทั้งสองดอกนะครับ ระบบไฟไม่มีโชว์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทำเพิ่มรีโมทหายหมดโทรมาครับ 089 995 3363 บริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับ